สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Emperor Page of Pentacles นะคะ 2 เหรียญ 9 เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 10 ไม้เท้า Empress Hierophant 1 ดาบนะคะ จะเป็นไพ่พระพิฆเนศ แล้วก็ใบสุดท้าย Justice มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นผู้นำนะคะ หรือได้ตำแหน่งนะ ได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ได้รับความไว้วางใจ ได้อำนาจนะคะ ได้สร้างบารมีเพิ่มขึ้นด้วย หรือมีดวงของการได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ได้ตำแหน่งอย่างที่คุณหวังเอาไว้นะ หรือถ้าชีวิตของคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน แข่งขันผลงานนะคะ แข่งขันเรื่องของการสอบเข้าทำงาน สอบเข้าเรียนหรือแข่งขันอย่างเช่นแข่งขันกีฬาก็ได้นะ คุณก็จะได้รับชัยชนะเป็นผู้ชนะนะคะ แต่ก็มาจากความมุ่งมั่นตั้งใจของเราด้วยนะ เหมือนถ้าเราอยากจะสอบผ่านสอบได้ เราก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ ขยันหมั่นเพียรนะ คุณก็จะได้ความสำเร็จนั้นนะ ได้เป็นผู้ชนะอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ก็เป็นดวงนะของการได้เป็นผู้นำที่ดีด้วยอาจจะได้เป็นหัวหน้านะ เป็นผู้นำในการทำภารกิจต่างๆที่ดีมากๆนะคะ สามารถใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีได้อย่างเต็มที่ หรือใช้ประสบการณ์ที่คุณมีสามารถนำมาปรับใช้ให้การทำงานในปัจจุบันดีเพิ่มมากขึ้นนะ หรือได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ที่มันสามารถมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานให้ดีก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างจะ มีความเก่งนะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างดีมากๆมีความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถที่หาคนนะที่จะสู้เราไม่ได้เลยแล้วก็มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งด้วยนะคะศัตรูหมู่มารนะคนที่จ้องจะทำร้ายเราไม่สามารถทำอะไรเราได้นะเพราะว่าความที่เราโดดเด่นนะคะแล้วก็นะมีเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากการลงมือทำด้วยนะคะใครที่หวังนะเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่มันจะส่งผลดีมากๆในเรื่องของหน้าที่นะการงานนะที่จะค่อยๆเติบโตมากขึ้นหรือคุณอาจจะได้ทำงานที่มันท้าทายมากขึ้นที่มันจะส่งผลดีในเรื่องของ ความสำเร็จความก้าวหน้าก็ได้นะคะแต่การที่คุณเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าก็ต้องใช้อำนาจในทางที่ดีในทางที่มันจะส่งเสริมทำให้การทำงานหรือการทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากหรือมีลูกน้องในการควบคุมเนี่ยคือต้องอย่าเอาเปรียบนะคะต้องปกครองด้วยความยุติธรรมนะเพราะว่ามีไพ่ Justice ด้วยนะคะขอให้คุณคงไว้นะซึ่งความยุติธรรมความถูกต้องมันก็จะส่งผลดีกับหน้าที่การทำงานของคุณด้วยนะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายทนายความอัยการผู้พิพากษาหรืองานที่ต้องตัดสินคนอื่นอย่างเช่นเป็นกรรมการก็ได้นะคะเป็นกรรมการแข่งขันนะต่างๆก็ขอให้มีความยุติธรรมไม่ลำเอียง จะทำให้คุณได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นหรือหากคุณถูกเอาเปรียบนะคะนะเป็นตัวเราที่ถูกเอาเปรียบหรืออาจจะมีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำผิดนะคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนั้นนะคะความจริงจะปรากฏทุกคนจะยอมรับในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มันปรากฏหรือถูกเปิดเผยนะทำให้เราสามารถหลุดพ้นนะคะจากสิ่งไม่ดีหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาต่างๆก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการถูกใส่ร้ายนะคะมีคนนินทาเราว่าร้ายเราคือถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหานะเราก็ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวความจริงบางอย่างมันก็จะปรากฏขึ้นเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะเรามุ่งมั่นตั้งใจกับหน้าที่ความรับผิดชอบของเราทำให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะนะก็ เปิดด้วยนะเรื่องของอำนาจบารมีแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเป็นราศีนะที่มีเสน่ห์มากๆช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีดูมีออร่าจะเป็นที่สนใจนะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวงานที่คุณทำอยู่จะส่งเสริม ทำให้คุณมีชื่อเสียงนะเพิ่มมากขึ้น ยิ่งถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับด้านการบันเทิงนะงานที่ต้องพบปะผู้คนงานที่ต้องเข้าสังคมใช้คำพูดใช้การสื่อสารใช้การเจรจาเนี่ยค่อนข้างเฮงปังดีมากๆเหมือนเราพูดอะไรไปก็มีคนเชื่อถือพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะมันเหมือนกับว่าสร้างความเชื่อมั่นนะให้กับตัวเราทำให้คนมีคนหลงเสน่ห์ชื่นชมชื่นชอบในตัวเราในผลงานของเราเพิ่มมากขึ้นหรือบางท่านนะคะช่วงนี้อาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อก็ได้อาจจะไปทำศัลยกรรมนะเพื่อ ทำให้การทำงาน มันส่งผลดีมากขึ้นก็ได้นะยิ่งถ้าใครเป็นดารานักแสดงนะต้องใช้หน้าตานะคะก็อาจจะใช้เงินลงทุนนะที่เกี่ยวกับความสวยความงามซึ่งมันจะคุ้มนะคะ คุ้มค่านะกับเงินที่เราได้สูญเสียไปก็จะทำให้มีงานเข้ามาเยอะมากขึ้นนะมีคนมาจ้างงานเรานะก็เป็นการสร้างโอกาสดีๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆแต่ว่าจะไปทำกับที่ไหนนะคะก็ต้องดูด้วยนะก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีเอาที่แบบว่าถูกกฎหมายนะคะนะตรวจสอบให้ดีอย่าเห็นว่าราคาถูกเดี๋ยวถ้าทำแล้วออกมาไม่ดีนะเสียเงินไม่ว่านี่เสียความรู้สึกเสียเวลาด้วยนะก็ศึกษานะตรวจสอบให้ดีเพื่อที่จะไม่ถูกหลอกถูกโกงได้นะคะก็ระมัดระวังด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลานะที่ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นนะจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็เงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามามากมายเลยทีเดียวเงินที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราซะส่วนใหญ่นะคะคือมันต้องเสียเหงื่อต้องปาดเหงื่อหน่อยนะกว่าจะมีเงินเข้ามาแต่มันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้นะคะก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นหรือหากใครนะที่อาจจะต้องแบกรับปัญหามากมายเลยทีเดียวนะคะอาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นด้วยนะปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินปัญหาเรื่องงานใดๆทั้งหลายนะคะมันก็ถึงคราวที่จะค่อยๆผ่อนคลายดีขึ้นบางทีมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นเราก็ปล่อยวางลงบ้างนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นนะถือไว้มันก็อาจจะหนักหน่วงสำหรับเราเราต้องหาวิธีที่จะทำให้เรา ได้ผ่อนคลายหรือ สามารถจะ จัดการนะคะกับภาระนั้นๆไปได้นะคะเราต้องหาตัวช่วยนะต้องหาวิธีที่จะช่วยทำให้เราหลุดพ้นนะคะจากภาระหน้าที่นั้นด้วยนะบางทีก็ต้องเกิดจากตัวเราก่อนนะคะนะอย่าแบกรับปัญหาไว้เพียงคนเดียวต้องระบายบ้างนะมิฉะนั้นแล้วเราอาจจะเหนื่อยอยู่คนเดียวก็ได้หรืองานบางงานนะคะงานบางหน้าที่เราอาจจะต้องไป ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากคนอื่นด้วยเราไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองนะอย่าเป็นคนขี้เกรงใจหรืออย่ากลัวนะคะเพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวมันอาจจะไม่สำเร็จอาจจะเกิดความเสียหายได้นะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในองค์กรนะต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมถึงจะประสบความสำเร็จได้แต่เชื่อเลยว่านะก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆนะคะเพราะว่ามีดวงของการได้รับแรงสนับสนุนได้รับความเมตตาเอ็นดูด้วยหรือถ้าเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ก็เหมือนจะมีคนหยิบยื่นนะคะความช่วยเหลือนะคะช่วยมาไขปัญหาทำให้เราหลุดพ้นนะจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะแล้วก็คุณจะได้เจอสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ช่วย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้คุณมีสติมากขึ้นก็ได้นะการได้อยู่กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิมันจะทำให้เราเหมือนมีสติมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะก็คือความใจสู้นะคะไพ่หนึ่งดาบไม่ว่าคุณนะจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตก็อย่ายอมแพ้นะคะอย่าจำนนต่อโชคชะตาแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ได้นะแต่เราก็อย่าท้ออย่าเพิ่งหมดหวังเราจงเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะรับมืออุปสรรคปัญหาที่คุณเจอนั่นแหละที่จะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้มนุษย์ทุกคนนะย่อมเจออุปสรรคปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะคะเพียงแต่ว่านะเราต้องผ่านไปให้ได้ถ้าคุณผ่านช่วงเวลาที่แย่นะหรืออาจจะเป็นจุดต่ำสุดในชีวิตของคุณก็ได้ถ้าคุณสามารถผ่านได้มันจะมีสิ่งดีๆมากมายมีปาฏิหาริย์ข่าวดีเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นนะจงมีความหวังกับชีวิตเสมอไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดีอะไรก็ตามนะคะเพราะสุดท้ายแล้วอะมันก็ผ่านไปได้ทุกครั้งนะถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะคะเนี่ยคุณก็เจอเรื่องไม่ดีมาเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายคุณก็เอาตัวเองผ่านมาได้นะถือว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะก็ จงให้กำลังใจตัวเองให้มากๆกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองแล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ รวมถึง เป็นราศีนะที่จะได้รับคำอวยพรได้รับคำ เหมือนคำช่วยเหลือนะคะที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยสิ่งที่คุณได้อธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีโอกาสที่จะเป็นจริงแล้วนะกำลังสำเร็จผลแล้วเหมือนแต้มบุญที่เราได้สะสมมาเริ่มที่จะทำงานแล้วก็ได้นะคะอันนี้ส่งผลบุญมันกำลังส่งผลดีกับดวงชะตาชีวิตของคุณดังนั้นนะขอให้คุณยึดมั่นนะคะของการทำดีคิดดีพูดแต่สิ่งดีๆนะไม่คิดร้ายใครไม่ทำร้ายใครก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้เจอคนดีเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support นะคะ แล้วก็กันสิ่งไม่ดีต่างๆให้ออกไปจากชีวิตของเราด้วยศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะก็จะแพ้ภัยไปเองทำอะไรเราไม่ได้บางทีนะคะนะมารไม่มีบารมีไม่เกิดเมื่อเราสามารถจะผ่านพ้นได้นะเราก็จะได้สร้างอำนาจบารมีได้มีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำมากมายเลยทีเดียวก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ